โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาดูสามตัวอีกแล้วนะครับผม เพราะว่าไอ้พวกนี้มันยิงยิงด็อฟฟี่แล้วครับ ก็ไม่ยิงกระต่าย แต่ว่ามันยิงมั่วนะครับผม มั่วเป็นใหญ่เลยทั้งสองตัวนะครับผม ถ้าใครยิงเมื่อไหร่จะเป็นคันยิงไปนะครับผม ไปดูครับ ล่าเป็ด ล่ากระต่าย ล่าเป็ด ล่ากระต่าย ล่าเป็ด ล่ากระต่าย ล่ากระต่ายหรือล่าเป็ด ล่าเป็ด ล่ากระต่าย โอ้เฮียอะไรกันอ่ะยิงกูเลย อืม แกนี่ส้นตีนมากเลยนะ แล้วไง ฉันจะเป็นการเจ็บตัว ใช่ ล่ากระต่าย แต่ดูล่าเป็ด ล่ากระต่าย ดูดูล่ากระต่าย โอ้เฮียอะไรกันเอาจริงเลย ฮึม มึง มึงทำให้กูเจ็บตัวอีกแล้วดับบัก แล้วไง ล่ากระต่าย ล่าเป็ดยิง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับหัวข้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย มองแต่ตาเฉย เดี๋ยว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 ให้ล่ากระต่ายนะเล่า จะไปยิงคุณทำไมเนี่ยฮะ อ่ะเอาไป ไม่ใช่เพื่อน นี่มันล่ากระต่ายนะฮะเล่า อย่าบ้าไปหน่อยเลยดัฟฟี่ อ่ะยิงบ้านยิงบ้านยิงกูเลย หุบปากไอ้เหี้ยเนื้อใสยิงยิงบ้านข้าทำไมล่ะ เออ ได้เลยมึงสั่งละอ่ะยิงข้าเลยยิงข้า ทำไมก็ทำอย่างนี้วะ ดื้อ หลอบอีกแล้วนะบัก แน่นอน ล่ากระต่ายถึงล่าเป็ดไปแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วทำไมล่ะ ก็อยากจะมีเรื่องเหรอเฮ้ยจะถามแกละสิ มึงไม่ต้องมาถามที่ที่เกะกะของฉัน ทุกคนฟังด้วยนะครับผม ไม่ต้องไปห่วงหรอกบักจะได้เจอกันแน่ คราวนี้มันอยู่เฉยๆ ห้ามหนีไปไหนแล้วครับผม มึงห้ามหนีไปไหนเลย กูจะฆ่าแก มึงตายไอ้โรคจิต อะไร ไม่มีปัญหา ไม่มี ไม่มี ไม่มีจริงๆอาลับฉันขอคุยอะไรหน่อย นี่นักล่า มีอะไรก็คุยหน่อยก็ได้ไหมล่ะ โอ้ได้เลยครับ นี่ก็ว่าเวลาวันไหนที่เป็นล่ากระต่ายล่ากระต่าย พูดผิดแล้วล่ากระต่ายจะเป็นบ้านมั่วหรือเปล่าวะไอสัตว์ มึงยิงค่ายเลยด้วยความยินดี โอ้ my god เอื้อฮ่าฮ่ามึงตายแน่ สุดยอดนะครับผม นี่นะ นี่คือการยิงไม่ได้ยิงบั๊กยิงกับดอฟฟี่ตัวเดียว ไม่ใช่ยิงกระต่ายจริงๆ แต่ว่านักล่าบอกว่ายิงตัวสีดำเป็นดอฟฟี่ดอฟนะครับผม ยิงออกไปก็บูมยิงตายนะครับผม ขอสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมทำคลิปด้วยนะครับผม ถ้าไม่กดคลิกก็ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม ก็ขอจบแค่นี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่นะครับ